ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของพ่อแหล่นะพี่น้อง พ่อแหล่นอนนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์ที่สิบเก้าสิงหาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก เจ็ด ศูนย์เก้า หกเก้าแปด ครับเลขล่างก็ออกเก้าหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นจังไดมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะพี่น้อง กับพ่อแหล่นอนนานะครับ ครับพ่อแหล่นอนนา นี่ครับงวดวันจันทร์ที่สิบเก้าสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนาบนล่างวิ่งรูดหกกับแปดเน้นที่หก พี่น้อง ก็ปรากฏว่ามาหกเนาะพี่น้องเนาะเก้าหกเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าพ่อแหล่เพิ่นไปเน้นให้ที่หนึ่งหก แปดห้านะครับ แปดก็มาหกก็มาเนาะพี่น้องเนาะมาทั้งบนทั้งล่าง ครับแปด นะครับ ครับชุดวินเพิ่นก็ เตรียมลืมนั่นตัวนี้ ครับฝ่าวหลาย เลขวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะจับคู่ก็เข้าเก้าหกเข้าตรงๆนะครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะกับพ่อแหล่นอนนานะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะพี่น้อง วันพุธเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนา ครับบนล่างวิ่งลูด สองกับเก้านะครับ สองกับเก้าเน้นที่สองพี่น้อง ครับชุดวินนะพี่น้อง สองสี่ห้า สองสี่ห้าหกแปด ครับชุดวินนะพี่น้องเนอะ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง วันนี้สิหลายหางแน่ได้พี่น้องเด้อ ศูนย์ห้า ห้าสอง แปดสอง แปดหกนะครับ เก้าห้า แปดห้า เก้าหก แปดเจ็ดนะครับ ครับไม่เน้นคือเก่าพี่น้อง เน้นที่ ห้าสอง แปดสองนะครับ ครับเบิ่งเลขสามตัวน้ำพี่น้อง เลขสามตัว สี่ศูนย์ห้า สี่ห้าสอง หกห้าสองนะครับ ครับเน้นสี่ห้าสองพี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับเอาวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนา บนล่างวิ่งรูดสองกับเก้าเน้นที่สองนะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่กับศูนย์ห้า ห้าสองแปดสองแปดหก เก้าห้าแปดห้าเก้าหกแปดหก เน้นห้าสองแปดสองพี่น้อง ครับเลขสามตัวกับสี่ศูนย์ห้าสี่ห้าสองหกห้าสอง ครับเน้นที่สี่ห้าสองนะพี่น้องเนาะ เอาฉะนั้นแล้วตัวลืมนะพี่น้องเนื้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญตัวที่เพิ่นเล่าบ่เน้นนะครับ พอแลบ่เน้นเฮามักเฮาก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับพอเตรียมขออวยพรคอยเข้าคอยให้แตกปังๆอีก ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆอีก ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับเอาจะลืมเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้ใหญ่มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม